ครับพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้รถติดตั้งแต่หน้าปากซอยนะฮะ ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วครับตั้งแต่ มีเรื่องโควิดนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผมออกมาเจอรถติดตั้งแต่หน้าปากซอยนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะ แวะทานข้าวแกงปากใต้นะฮะร้านป้าพรนะครับแต่วันนี้เนื่องจากว่าต้องรีบนะฮะไปทำบทเรียนนะที่ยังค้างอยู่ให้เสร็จ เพราะเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะต้องไปที่ซีคอนสแควร์นะครับเพราะจะเอาโน้ตบุ๊กอีกตัวนะครับไปซ่อม นะเพื่อใช้ในงานต่อไปนะครับ แล้วก็จะซื้อตัว เมาส์นะฮะที่ชี้นะครับแล้วก็เปลี่ยน ภาพนะครับเวลาใช้ในการสอน คือตอนนี้โน้ตบุ๊กในส่วนของ MacBook Pro ผมเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่า1แบตบวม และ2ผมใช้มานานแล้วพี่น้องครับหลายปีแล้วนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานค่อนข้างจะมีปัญหา ก็เลยว่าต้องถอยกลับลงมาใช้ PC นะครับในการเปิด PowerPoint ในการเทศนา เพราะว่าคริสตจักรส่วนใหญ่นะก็ใช้ PowerPoint นะครับไม่ได้ใช้ Keynote เหมือนที่ผมใช้อยู่ นะครับก็เลยวันนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวทำบทเรียนให้เสร็จนะครับเหลืออีกประมาณหัวข้อเดียวนะเพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ นะ18นะครับพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะวันนี้วันที่อะไหรเนี่ย นะครับ18พรุ่งนี้ นะครับน้องๆอนุชนพร้อมกับทีมงานผู้นำนะครับของคริสตจักรฟาร์มสัมพันธกิจนะครับเขาจะเดินทางลงมาเพื่อที่จะใช้เวลาในการเรียน นะครับวิชาเบื้องหลังไม่ใช่ดิวิชาพื้นฐานชีวิตคริสเตียนนะครับซึ่งมีทั้งหมด15หัวข้อสำคัญนะครับเป็นการปรับโครงสร้างความคิดกับน้องๆอนุชนแล้วก็ทีมผู้นำด้วยนะครับในการที่จะเตรียมทำให้ชนเพื่อการรับใช้ต่อไปก็เป็นสิ่งที่ดีพี่น้องครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับนะฮะท่านผู้นำนะครับคริสตจักรแล้วก็คณะธรรมกิจ นะคริสตจักรความสัมพันธกิจนะครับที่ให้เกียรติผมนะครับในการที่จะสอน นะวิชานะครับพื้นฐานชีวิตคริสเตียนนะครับ โอ้พี่น้องครับวันนี้น่าจะหลายนาทีแน่นอนวันนี้ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าถ้า ดูทรงแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะร่วมๆชั่วโมงนะครับกว่าผมจะเดินทางถึงออฟฟิศนะฮะ เพราะว่ารถติดแบบไม่ขยับเลยนะครับ ไม่ขยับเลยนะพี่น้องเนี่ยแม้ผมติดอยู่ตั้งนานผมไม่ได้ขับรถนะครับ ไม่ขยับเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่น้องได้ดูภาพประกอบนิดหนึ่ง ชัดเจนไหมครับพี่น้อง ติดมากนะครับพี่น้อง กระเถิบกระเถิบไปเรื่อยๆแบบนี้ผมคิดว่าคงใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะครับ ระยะทางจาก บ้านผมไปออฟฟิศเนี่ยอยู่แค่4 กิโลครึ่ง นะถ้าบรรยากาศแบบนี้ผมคิดว่าต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับติดก็ติดไปนะเราเองก็ใช้เวลาบนรถนะครับขับไปคุยหนุนใจไปพี่น้องครับ ผ่านพระคำพระเจ้านะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ เมื่อวานผมก็มีโอกาสไป นะครับที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับที่ภูริตารีสอร์ท เราก็มีกลุ่มนะครับสารธรรมสวนเอเดนนะก็ยังมีพี่น้อง ตอนนี้เราแบ่งเป็น2รอบนะครับรอบเช้าเริ่ม 10 โมงครึ่งนะฮะ 10 โมงครึ่งถึงเที่ยงนะครับเที่ยงแล้วก็พักทานอาหารด้วยกัน แต่จากนั้น รอบบ่ายนะครับเราก็จะมีพี่น้องนะครับจากกรุงเทพเนี่ยมาสมทบนะครับ รอบบ่ายจะเป็นการนมัสการฟื้นฟูแล้วก็อธิษฐานนะขอการเจิมขอการรักษาโรคนะครับ นะขอการเจิมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านะครับเราทุกคนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนะครับพี่น้องหลายคนก็มีประสบการณ์นะเมื่อวานก็กับพระเจ้านะครับก็มีพี่น้องนะฮะได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย ก็เป็นสิ่งที่ดีพี่น้องครับที่หลายคนก็สงสัยหลายคนก็ พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ศึกษาเรื่องคริสเตียนมานานนะครับแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจ นะแต่เมื่อเขาเข้าใจมากขึ้นและเรียนรู้ว่าพระเจ้ามีจริงนะพระเยซูนะครับทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆและ เมื่อเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ก็มีประสบการณ์กับพระเจ้านะครับมีสันติสุขในจิตใจนะ จริงๆสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่คริสเตียนเราต้องสามารถอธิบายได้นะครับ นะเราสามารถที่สะท้อนนะครับถึงความจริงของพระเยซูคริสต์ สะท้อนถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านะครับที่ประกอบกิจอยู่ในชีวิตของเราซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ คือพูดง่ายว่าพี่น้องครับสังคมรอบข้างเรานะครับ ที่ก่อนเรามาเป็นคริสเตียนนะครับเขารู้ดีว่าเราเนี่ยครับ มีอุปนิสัยยังไงพูดง่ายๆนะครับคำพูดคำจาบุคลิกภาพนะครับต่างๆ เขารู้ดีนะฮะบางคนก็เป็นคนในครอบครัว บางคนก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับเขารู้ดี แต่หลังจากที่เราได้ตัดสินใจเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์พี่น้องครับ ความแตกต่างเกิดขึ้นแน่นอนพี่น้องครับอันนี้ผมพูดในมุมที่ทุกคนเปิดใจจริงๆนะครับต้อนรับพระเยซูเจ้าจริงๆและไม่ดับพระวิญญาณของพระเจ้า เพราะมันแตกต่างจากวิถีทางโลกนะความเชื่อหรือหลักศาสนาทางโลกที่พยายามที่จะใช้พิธีกรรมศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไม่กินอาหารนู่นบ้างไม่กินอาหารนี้บ้างนุ่งขาวห่มขาวหรือว่าจะนั่งกรรมฐานเดินจงกรมก็แล้วแต่คือพยายามใช้กิจกรรมเหล่านี้เนี่ย มาทำให้จิตใจสะอาดพี่น้องครับอย่างที่บอกไว้มันเป็นไปไม่ได้ วิธีที่ทำให้จิตใจสะอาดพี่น้องครับก็คือเราต้องเปิดใจนะครับขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราและอาศัยฤทธิ์อำนาจนะครับของพระเยซูคริสต์ฤทธิ์อำนาจแห่งพระฤทธิ์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับชำระจิตใจเราให้ปราศจากบาป เมื่อเรารับการยกบาปนะฮะรับการชำระบาปเนื่องจากเราเองไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองให้พ้นจากอำนาจของความบาปได้ มนุษย์ทุกคนพี่น้องครับไม่ว่าท่านอยู่ในสภาพใดก็แล้วแต่พี่น้องครับไม่สามารถที่จะช่วย ตนเองให้หลุดพ้นจากอำนาจความบาปได้จะเป็นพิธีกรรมนะคาถาอาคมนะฮะเครื่องรางของขลังต่างๆไม่สามารถช่วยได้พี่น้องครับมีทางเดียวเท่านั้นคือ เราต้องเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์และยอมรับว่าเราเป็นคนบาปคนหนึ่งที่ไม่สามารถช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากอำนาจความบาปได้ และขอพระเจ้าช่วยเรา นั่นแหละครับ เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ใช่ไหมฮะเข้ามาในชีวิตของเรานะครับฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็จะเริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขจากข้างในออกสู่ข้างนอกไม่เหมือนกันเห็นไหมพี่น้อง หลักอื่นๆนะครับพยายาม ประกอบพิธีกรรมข้างนอกเพื่อจะเปลี่ยนข้างในซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มีทางเดียวคือเราต้องอาศัยพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างเรา เข้าใจผมเปรียบเทียบไหมครับเหมือนกันที่ บริษัทรถยนต์ก็สร้างรถยนต์ถูกไหมครับจะมีใครรู้ดีกว่าล่ะครับบริษัทที่เขาสร้างขึ้นมานะฮะเราไปอาศัยอู่ริมทางอย่างนี้ก็คงไม่ไหวใช่ไหมครับเมื่อรถมีปัญหาเราก็ต้องนำรถกลับมาที่คนสร้างรถใช่ไหมครับก็สามารถแก้ไขมีอะไหล่แท้ทุกส่วนนะครับในการที่จะเปลี่ยนได้ เช่นเดียวกันผมพูดในเชิงเปรียบเทียบนะว่า เราในฐานะเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างจากพระเจ้านะครับพระคัมภีร์บันทึกชัดเจนว่า มนุษย์เนี่ยเป็นแค่เรือนดินนะครับพระเจ้าสร้างมนุษย์จากเรือนดินคือจากดินนะฮะและพระเจ้าระบายลมปราณของพระองค์เข้าไปในเรือนดินนั้นมนุษย์จึงมีชีวิตนี่คือที่มาของมนุษย์ นะครับเราไม่ได้พัฒนาจากสัตว์เซลล์เดียวหรือไม่ได้พัฒนามาจากพวกลิงนะครับคำสอนแบบนี้ในยุคผมตอนนั้นพี่น้องครับโอ้โห เมื่อมองย้อนกลับไปก็เศร้าใจนะครับที่มนุษย์ไม่มีความรู้จริงๆพี่น้องครับ ตัวนี้ในโฮเชยาบท4เขาบอกว่า ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ วันนี้ในฐานะเราเป็นคริสเตียนพี่น้องครับเราก็ต้องมีความรู้ของพระเจ้าและความรู้ของพระเจ้าก็อยู่ในพระคัมภีร์ และจริงๆเราทั้งหลายทุกคนต้องเป็นคนที่อ่านพระคัมภีร์ จะเป็นคริสเตียนขี้เกียจอ่านคัมภีร์ไม่ได้นะครับ เราต้องรักในการอ่านและให้เกียรติพระวจนะพระเจ้าตั้งแต่คำแรกประโยคแรกปฐมกาลจนถึงวิวรณ์คำสุดท้าย พระคัมภีร์มีทั้งหมด 31,098 ข้อพี่น้องคิดดูนะครับเยอะนะฮะ หนังสือเล่มหนาๆพี่น้องครับไม่มีรูปเลยสักรูปเดียวนอกจากนั้นจะคืออาจจะมีรูปแผนที่พระคัมภีร์ที่อยู่ด้านหลังก็แล้วแต่พี่น้องครับ แต่ถ้าเราเองดับพระวิญญาณพี่น้องครับเราจะเป็นคนขี้เกียจอ่านคัมภีร์ทันที แต่ถ้าเราไม่ดับพระวิญญาณผมเชื่อครับว่าพระวิญญาณจะเร้าใจเราให้อ่านพระคัมภีร์เพราะพระคัมภีร์เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณถูกไหมครับ ในเมื่อเรามาเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราไม่ได้เป็นคนฝ่ายเนื้อหนังเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราก็ต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณและวิธีเดียวที่ทำให้เราเติบโตฝ่ายวิญญาณก็คืออะไรครับเราต้องอ่านหรือบำรุงนะพระคำพระเจ้าเข้าไป เลยทำให้นึกถึงมัทธิวบทที่4ข้อที่4จำได้ไหมครับมนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำเห็นไหมทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นผมต้องเน้นคำว่าทุกคำเพราะคริสเตียนเยอะแยะพี่น้องครับทุกวันนี้ไม่อ่านคัมภีร์ฮะ หรืออ่านก็ไม่ครบทุกคำทำยังไงเลยครับที่จะให้พระคำพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนคือเราต้องเชื่อฟังและก็สัตย์ซื่อด้วย พี่น้องครับสัตย์ซื่อที่จะกระทำตามในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งไว้อันนี้สำคัญมาก ใช่ครับเราเป็นคริสเตียนเราไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์พี่น้องครับ นั่นเป็นภาพภายนอกที่เราดูกันอยู่แต่ภาพที่เกิดขึ้นจากจิตใจภายในจากการยอมจำนนต่อพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้านี่เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้พี่น้องครับสำหรับวันนี้นะก่อนหนุนใจท้าทายว่าเราต้องเป็นคริสเตียนที่รักในการอ่านพระคัมภีร์ เพราะพระคัมภีร์เป็นทั้งอาหารฝ่ายวิญญาณเป็นทั้งพระแสงนะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเรามีศัตรูนะฮะ เนื้อและเลือดไม่ใช่ศัตรูเราพระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับมนุษย์ไม่ใช่ศัตรูเรา เราต้องช่วยมนุษย์ด้วยซ้ำพี่น้องครับช่วยเขาได้รับความรอดประกาศเป็นพยาน นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกลียดชังมนุษย์ด้วยการเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้พี่น้องครับไม่พอใจคนนั้นคนนี้มีรากขมขื่น กลับใจใหม่ ถ้าเราเป็นคริสเตียนนะเป็นลูกพระเจ้านะครับและมีแต่รากขมขื่นมีแต่ความโกรธมีแต่ความเกลียดทั้งที่พระเจ้าเป็นความรักถูกไหมฮะ มันเราเป็นลูกพระเจ้าก็ต้องมีความรัก แต่ที่คริสเตียนหลายคนมีรากขมขื่นมีความเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้พี่น้องครับก็คือดับพระวิญญาณเมื่อดับพระวิญญาณก็เอาเนื้อหนังขึ้นมา แน่นอนพี่น้องครับการงานเนื้อหนังก็ชัดเจนฮะกาลาเทียบทที่5ข้อที่19ถึง21ไปอ่านดูได้เลย อ่านเพื่อที่จะประเมินตัวเองว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเป็นคริสเตียนเนื้อหนังหรือเปล่า เรียกเป็นคริสเตียนเปลือกนอกไหม นะฮะ มาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์เอเมนฮาเลลูยานะครับตลอดเวลานะครับพูดภาษาแปลกบ้างอะไรบ้าง แต่จิตใจภายในกับไม่สอดคล้องนะครับกับหลักคำสอนของพระเจ้า มันก็แย่พี่น้องครับ อย่าลืมว่าเราเองต้องยืนอยู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้านะครับตัวต่อตัวนะครับในวันพิพากษา เพราะนั้นการดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้มีผลนะครับพี่น้องมีผลนะฮะ กับวันพิพากษาที่จะมาถึงอาจจะเป็นวันนี้ก็เป็นไปได้ถูกไหมพี่น้องเราไม่รู้ แต่ที่รู้คือพี่น้องครับ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้านะครับ และใช้ชีวิตวันๆพี่น้องครับไปกับการงานเนื้อหนังและวันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์ประมาณนี้นะฮะ พระคัมภีร์บอกแล้วครับ ระวังให้ดีนะครับ จะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึง ก็คือพวกคริสเตียนกลุ่มนี้นะครับ คลุมปากอย่างใจอย่างพี่น้องครับ คือปากนะครับอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าแต่ใจพี่น้องครับไม่ใช่ พระคัมภีร์พูดถึงคนกลุ่มนี้ว่าพวกหน้าซื่อใจคดนี่โอ้โหพูดแรงนะครับ เหมือนที่ถึงแม้พระเจ้าเรียกอิสราเอลว่าลูกนะครับ เหมือนตอนที่พระเจ้าให้โมเสสใช่ไหมฮะไปบอก ฟาโรห์ว่าปล่อยลูกของเราออกมานมัสการเรา พระเจ้าให้เกียรติชาวฮิบรูด้วยฮะว่าเป็นลูกของพระองค์ แต่จนแล้วจนรอดไปนะครับ ชาวฮิบรูอิสราเอลนะครับก็หักหลังพระเจ้านะทรยศต่อพระเจ้า ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ไม่เชื่อฟังนะครับ ปากอย่างใจอย่างนะ สุดท้ายเป็นไงครับเราก็อ่านเราก็รู้ใช่ไหมครับว่า ปัญหามากมายเกิดขึ้นกับอิสราเอล นะครับเพราะไม่เชื่อฟังพระเจ้า นะพระเจ้าพูดถึง คนกลุ่มนี้ว่าอะไรครับ มีชู้ นะครับเปรียบเทียบว่ามีชู้นะหรือพวกหน้าซื่อใจคดโอ้โหพี่น้อง เป็นคำพูดที่รุนแรงนะครับ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราก็รู้นะครับมันก็เป็นตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ ในเมื่อเรารู้ว่าอิสราเอลนะครับผิดพลาดเรื่องนี้เราเห็น นี่คือประวัติศาสตร์นะครับที่เกิดขึ้นที่เราสามารถอ่านและรู้แล้วนี่เป็นความจริง แล้วทำไมคริสเตียนต้องไปซ้ำรอย ใช่ไหมทำไมต้องไปซ้ำรอยความผิดพลาดของอิสราเอลอีกนะครับ เราควรที่จะกลับตัวกลับใจจริงๆพี่น้องครับอย่างที่บอกไว้ คนที่กลับตัวกลับใจจริงแล้วไปดับพระวิญญาณนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้สำเร็จก็คือนะครับเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์เราจะถูกสร้างใหม่สิ่งเก่าๆจะล่วงไปนี่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น มันจะมีการกระปรี้กระเปร่าฝ่ายวิญญาณนะครับ อยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นอยากนมัสการอยากมีส่วนร่วมนะครับในการรับใช้พระเจ้าตามของประทาน นี่คือ คุณสมบัติของสาวกนะครับที่พระเยซูเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นนะครับและเราทั้งหลายทุกคนก็เป็นสาวกในยุคของเทคโนโลยีด้วยนะฮะเนี่ยยุคนี้นะฮะ ผมเองก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผมเองได้ของประทานในการใช้เทคโนโลยีนะครับในการเผยแพร่นะครับคำสอน พอพระเจ้าตรัสว่าอะไรครับจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราคือเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ นะสอนสิ่งสารพัดซึ่งเราสั่งพวกเจ้าไว้ เราไม่อ่านเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้และเราจะสอนสิ่งสารพัดที่พระเจ้าสั่งไว้ได้ยังไงผมเองก็อยากจะถามคริสเตียนบางคนเหมือนกันนะครับ ไม่อ่านพระคัมภีร์เลยนะครับ วันทั้งวันเนี่ยแทบไม่เปิดพระคัมภีร์อ่านเลยสักข้อเดียวบางคนอธิษฐานก็ไม่อธิษฐานซ้ำร้ายบางคนนะครับ เชื่อพระเจ้ามานานนะครับพี่น้องอย่าอธิษฐานด้วยตัวเองไม่ได้เลยทุกวันนี้นะครับเป็นเหมือนกับปุโรหิตที่ไม่สามารถเผาเครื่องหอมบูชาด้วยตัวเองได้ นะพยายามหอบเครื่องหอมบูชานะไปคนอื่นเผาให้นะครับใครจะผมเปรียบเทียบไหม น่าเศร้าใจนะพี่น้องถ้าเราเองเป็นคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้ามาไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ แต่ชีวิตไม่ได้เป็นคริสเตียนที่พระเจ้าต้องการให้เป็น หลายคนเป็นคริสเตียนที่ตัวเองอยากจะเป็น อย่างนี้ก็เสร็จซาตานเลยครับเพราะมันชอบฮะมันชอบคริสเตียนที่เอาแต่ใจตัวเองมันชอบที่คริสเตียนที่ไม่ต้องการเอาชนะจิตใจตนเองเพราะมันหลอกง่ายใช่ไหมครับ วันนี้พี่น้องครับระหว่างรถติดนะครับนี่ผมยังไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะ ก็ ตรงตามที่รายการนะครับชื่อรายการ Bible on the Way ก็คือขับไปคุยหนุนใจกันไป คำว่าหนุนใจบางทีมันก็ต้องมีคำว่ากล่าวตักเตือนด้วยนะ ใน2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16 17ก็พูดชัดเจนนะฮะพระคัมภีร์ทุกตอนนะครับการดลใจที่มาจากพระเจ้ามีเพื่อสั่งสอนผมสั่งสอนมีเพื่อว่ากล่าวผมก็ว่ากล่าวมีเพื่อตักเตือนผมก็ตักเตือนให้มันครบเลย3อย่าง นะครับ ใช่ครับบางคนบอกอาจารย์สอนตรงๆแบบนี้ไม่กลัวสมาชิกโกรธเหรอว่าอ้าวโกรธก็โกรธได้มันผิดว่าโกรธก็โกรธได้นะอย่าทำบาปนะก่อนตะวันตกดินใครโกรธผมเนี่ยต้องคืนดีนะใช่ไหมครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าการที่พี่น้องมีผู้รับใช้นะครับหรือมีสีบานที่กล้าเทศตรงไปตรงมาจริงว่าจริงไม่ก็ไม่ นั่นโอ้โหขอบคุณพระเจ้าเลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีผู้รับใช้ที่เทศนาเอาใจ นะ กลัวพี่น้องโกรธไม่กล้าว่าไม่กล้าเตือน พี่น้องอยากมีผู้รับใช้แบบนี้นะฮะ นะ ผมว่าไม่ work นะครับ มันเข้าข่ายว่าเป็นผู้รับใช้รับจ้าง นะ จำได้ไหมคนเลี้ยงแกะเนี่ยแล้วก็แบ่งเป็น2กลุ่มใช่ไหม ผู้เลี้ยงรับจ้างกับผู้เลี้ยงอาชีพ ผู้เลี้ยงรับจ้างก็ แสวงหาแต่เรื่องแล้วครับผลประโยชน์นะแสวงหาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์นะครับ แต่ผู้เลี้ยงอาชีพเนี่ยมีหัวใจเป็นพระเยซูคริสต์ นะ ยอมเสียสละ นะพระเยซูคริสต์เป็นไงฮะสอนแบบไม่เลือกหน้าผู้ใด จริงว่าจริงไม่ก็ไม่ขนาดเปโตรพี่น้องครับพวกยังด่าว่าซาตานเลยใช่ไหมฮะ เจ้าคิดเหมือนมนุษย์ไม่คิดเหมือนพระเจ้าเห็นไหม ผมก็ขอต่อพระบิดาขอต่อพระวิญญาณว่าขอให้ผมมีบุคลิกเหมือนพระเยซูคริสต์เนี่ย ผมชอบงานจาโปโลนะผมชอบ ตรงไปตรงมาดีพี่น้องครับ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมผู้รับใช้พระเจ้าทำไมต้องเบี่ยงไปเบี่ยงมาผมไม่เข้าใจในเมื่อพระคัมภีร์ว่าทางพระเจ้าตรงไปใช่ไหมพระคัมภีร์ว่าไงไปตามนั้น ใครไม่พอใจบอกว่ามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหม เนี่ยเป็นคำพูดเป็นคำตัดที่มาจากพระโอษฐ์พระเจ้านะแต่ผมเอามาพูดใช่ไหมเพราะพวกคุณไม่อ่านไง ใช่ไหมเมื่อไม่อ่านก็เอามาพูดให้ฟังเอามาสอน พอสอนเสร็จไปจี้บาปตัวเองไงไม่พอใจผู้สอนอย่างเงี้ยแม่ ไปอ่านสุภาษิตเลยครับ คนที่ดูหมิ่นคำสั่งสอนนะครับคนที่ไม่สนใจนะครับคำสั่งสอนเนี่ย เข้าข่ายว่าล้มละลาย ผมเคยเทศเรื่องนี้นะล้มละลายฝ่ายวิญญาณ จำได้ไหมฮะพระพีสุภาษิตบอกว่า นะ ข้าพระองค์นะฮะ ล้มละลายนะอยู่รอมร่อ คือประเภทพี่น้องครับ จะไปไม่รอดเอานะฮะเพราะอะไรครับความรู้พระเจ้าไม่มีเลย นะแต่ทุกคนเนี่ยมีความรู้และอ่านทุกวันจริงๆนะครับอ่านทุกวันนะครับเหมือนยิวเมืองเบโรอานะครับที่ก็สนใจในการอ่านและศึกษาพระคัมภีร์ทุกวันนะกิจการบทที่17ข้อที่11อ่านทุกวัน เพื่อจะรู้ว่านะถ้อยคำที่กล่าวนี้เป็นจริงหรือไม่แน่นอนไปแล้วครับพระคัมภีร์เป็นความจริง และพระวิญญาณแห่งความจริงหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็จะสอนเรามากขึ้นขยายมากขึ้น แต่ทุกวันนี้พระวิญญาณคอยที่จะสอนแต่ละคนนะครับบางคนไม่เปิดพระคัมภีร์อ่านเลย นะครับ ซ้ำร้ายคริสเตียนบางคนยังไปเลียนแบบคนในยุคนี้อีก ทั้งที่พระคัมภีร์ก็เตือนว่าอย่าเลียนแบบคนในยุคนี้ใช่ไหมฮะ ต้องเปลี่ยนอุปนิสัยใหม่ หลายคนไม่ยอมเปลี่ยนใหม่ใช้ของเดิมอยู่ นะครับสุดท้ายก็ปัญหาก็ตามมาเยอะทีเดียวนะครับ โอเคพี่น้องครับตอนนี้รถติดมากนะครับ ตอนนี้มีพี่น้องหลายคนลงจากรถเมล์ลงจากรถตู้แล้วครับพี่น้องผมไม่ไหว นะครับเดินดีกว่า นะวันนี้ผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ทำไมรถติดขนาดนี้ไม่แน่ใจว่ามีอุบัติเหตุข้างหน้าหรือเปล่า ถ้ามีอุบัติเหตุข้างหน้าก็ขอพระเจ้าเมตตานะครับ ที่จะไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะ โอเคพี่น้องครับผมก็ขอจบรายการนะครับขับไปคุยหนุนใจกันไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวผมใช้เวลานะครับ ในการอธิษฐานนะในรถดีกว่านะก็ขอบคุณพระเจ้ากับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับรายการนะ Bible the Way หรือขับไปคุยหนุนใจไปพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในตอนต่อไปพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ